เขาว่ากันว่าคำสาปของคนโบราณสมบัติอยู่ได้แค่สามรุ่น มันจริงแท้แค่ไหน เรามาติดตามกันค่ะ Thai Baht Matters ขอเสนอเรื่องสมบัติอยู่ได้แค่สามรุ่น ฝูปูกัวซันใต้ คำพูดจีนโบราณแปลว่า สมบัติจะอยู่ได้ไม่เกินสามรุ่น โดยส่วนใหญ่ที่เรารู้ดีกันก็คือ รุ่นแรก พ่อแม่ปู่ย่าตายาย สร้างเนื้อสร้างตัวกันจนรวย รุ่นที่สองก็รักษาไว้ หรือไม่งั้นก็ใช้จ่าย เรามาดูรุ่นที่สามกัน ใช้หมดนั่นเอง มันเป็นคำสาปหรือไง ว่ามันอยู่ได้ไม่ถึงสามรุ่น หรือสี่รุ่นหรือไม่เกินนี้หรอก และในหลายๆครอบครัวที่เรารู้กันก็คือรุ่นที่สามมักจะใช้จนหมด มันเป็นคำสาปและเป็นเรื่องจริงในหลายๆครอบครัว แต่ว่ามีครอบครัวหนึ่งที่มีชื่อเสียงในอเมริกาและคนรู้จักทั่วโลก เขาคือใคร ชายคนนี้มีชื่อว่า จอห์น ดี ร็อกกี้เฟลเลอร์ ร็อกกี้เฟลเลอร์เกิดเมื่อปี หนึ่งแปดสามเก้า ในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยมาก พออายุ สิบหก เขาก็ลาออกจากการเรียนหนังสือมาทำงานเป็นพนักงานบัญชี และต่อมาเมื่ออายุ สามสิบเอ็ด ปี ในปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ก็เปิดบริษัทน้ำมัน และทำงานมาเรื่อยๆ ตายตอนอายุ เก้าสิบแปด ปี พอตายไปอ่ะ ทรัพย์สินก็ยังโตขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ ผ่านมา แปดสิบสาม ปีกับ เจ็ด รุ่น ให้ทายซิว่าถ้าผ่านไปถึงตอนนี้มันเพิ่มเป็นกี่เท่า ปัจจุบัน หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา เพิ่มขึ้นมา ห้าร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นเขามีปรัชญาการใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยม แนวคิดการใช้ชีวิตของ ร็อกกี้เฟลเลอร์ ฉันถูกสอนให้ทำงานและให้เล่นให้เต็มที่ ทั้งชีวิตของฉันเหมือนเป็นวันหยุด ละทิ้งเทความกังวลทุกอย่าง และขอบคุณพระเจ้าที่ให้ชีวิตดีๆกับฉัน โปรดติดตามตอนต่อไป คาถาแก้คำสาปจาก ร็อกกี้เฟลเลอร์ ช่วยกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ